สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่iimnayy ครับ นี้เราอยู่กับ Doraemon Story of Seasons นะครับ EP ที่ 11 เริ่มมา Doraemon ก็จะมาหาเราแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ว่าไงโนบิตะ ไง Doraemon เขาจะมาบอกกับเราว่าพรุ่งนี้มีประกวดทำอาหารนะครับ แค่เอาอาหารไปก็ประกวดได้แล้ว ฤดูหนาววันที่ 9 ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคุณราเมอยู่ที่ลานกว้าง ประกวดดีไหมเนี่ย ในเมื่อจะต้องประกวดทำอาหารเราก็ต้องมีอาหารก่อนถูกไหมครับ แต่เราไม่มีสูตรเลยก็เลยมาซื้อนะ แล้วก็ดูว่าเมนูไหนที่ ผมน่าจะพอทำได้ในตอนนี้บ้างนะ สูตรทำไข่ตุ๋นเหรอ อะไรเนี่ย เทศกาลปลาอ เอานี้แล้วกัน สูตรทำซาบะต้มมิโซะ แล้วก็กุ้งผัดซอสพริก แล้วผมก็ซื้อมา2สูตรนะครับ เอามาลองก่อน แต่สรุปว่า มันทำไม่ได้ทั้ง2สูตรเลยนะ เราไม่มีทั้งปลาซาบะแล้วก็กุ้ง ตอนแรกผมนึกว่ามันจะใช้แบบไอ้ล็อบสเตอร์ กุ้งล็อบสเตอร์ที่เราตกได้ตามแม่น้ำอะนะ แต่ปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้ ในเมื่อมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องกลับมาที่ร้านอาหารใหม่นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เหมาซะเลย มาเรามาดูสูตรกันว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง สลัดฤดูหนาว อุ้ยขาดอะไรเนี่ย มายองเนสเหรอ ข้าวโพดอบเนยได้อยู่นะ ข้าวโพดอบเนย เดี๋ยวเราต้องทำเนยขึ้นมา เฟรนช์ฟรายไม่ได้ ไข่ตุ๋นไม่ได้ ไข่ตุ๋นขาดเห็ด สูตรทำไข่ดาวหน้าทรัฟเฟิลเหรอ ได้อยู่นะ แต่ทรัฟเฟิลมันหายากอะดิ ผมรู้แล้วว่าเราจะทำอะไร วัตถุดิบของเรา ก็คือแป้งนะครับ มีแป้ง แล้วก็มีไม้นวดแป้งไง ทาดานขนมปังนั่นเอง และขนมปังเรา3ดาวด้วยนะครับ อาจจะต้องมีรางวัลติดไม้ติดมือกันบ้างแหละ เอาละครับ เข้ามารวมกันที่งานกันหมดแล้วนะ วันนี้เป็นวันประกวดล่ะ ถ้าทำอาหารส่งเข้าประกวดก็เอาอาหารมา อ่ะ นี่ครับ อันนี้ไม่จำเป็นสำหรับฉันนะโนบิตะเก็บไว้เถอะ อ่ะ เอาอาหารไปสิ <laughs> เดี๋ยว แล้วผมให้อาหารไม่ได้ แล้วยังไงล่ะ สงสัย อาหารใช่ไหม แล้วขนมปังไม่ใช่อาหารเหรอครับ ผมต้องทำใหม่ใช่ไหมเนี่ย อันไหนลองดู อันไหนที่เราทำได้บ้างในตอนนี้ ข้าวหน้าไข่ทัฟเฟิลก็แล้วกัน มา ข้าวหน้าไข่ทัฟเฟิลล่ะ เป็นไง อ่ะ รอบนี้ได้ไหมครับ โอ้โห โอ้ยขนมปังไม่ใช่อาหารเหรอครับ อ่ะ ทุกคนมาพร้อมหน้ากันแล้ว งั้นมันเริ่มงานประกวดกันเลย ก่อนอื่นขอแนะนำกรรมการก่อน เลสเตอร์เจ้าของร้านอาหาร และคุณทานจากร้านอาหาร
お願いしますわ。
ขออนุญาตให้คะแนนอาหารทุกท่านนะคะ ขอฝากตัวด้วย เอาล่ะ ต่อไปเรามาแนะนำผู้เข้าประกวดกันดีกว่า คุณเนเบอร์จากเมืองข้างเคียง โนบิตะ คุณโอลินจากเมืองข้างเคียง แนะนำผู้เข้าประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาเริ่มให้คะแนนกันเลย เอาล่ะ เลสเตอร์กับทรานฝากด้วยนะ เอาล่ะ ดูเหมือนจะให้คะแนนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว งั้นขอประกาศผลเลยแล้วกัน เริ่มจากอันดับ3 อันดับ3คือ โนบิตะนั่นเองนะครับ อาหารเราครึ่งดาว เหมือนขาดอะไรไปเนาะ โอ้ขาดไปเยอะเลยครับ ปีหน้าอยากให้พยายามใหม่นะ ต่อไปอันดับ2 อันดับ2คือคุณเนเบอร์จากเมืองข้างเคียง อร่อยนะ แต่ก็ยังมีอาหารอื่นที่อร่อยกว่า เกือบได้แล้วนะ ปีหน้าพยายามใหม่ และสุดท้ายได้ประกาศผลอันดับ1 คุณโอลีนจากเมืองข้างเคียง
おめでとうございます。
ทั้งรสชาติทั้งกลิ่นยอดเยี่ยมจริงๆเลยอะ การตกแต่งก็ดูดีสวยจนแทบไม่กล้ากินเลยนะเนี่ย สุดท้ายเราจะมามอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ชนะ ขอปรบมือดังๆให้กับผู้ชนะอีกครั้งหนึ่ง งานประกวดทำอาหารก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ปีนี้ใครได้คะแนนไม่ดีปีหน้าค่อยพยายามกันใหม่แล้วค่อยกันใหม่ปีหน้า โอ้โห ขนมปังเราเป็นหมันไปแล้วครับ ไม่น่าเชื่อ ขนมปังไม่ใช่อาหาร ผิดคาด เดี๋ยววันนี้เราจะพักการให้ของชาวเมืองสักวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ เตรียมตัวลงเหมืองดีกว่า อยากจะให้ลงไปชั้นแบบลึกๆเลยนะ ดูซิวันนี้จะลงไปชั้นลึกสุดได้เท่าไหร่ เดี๋ยวก่อนอื่นขอซื้อยาก่อนนะครับ รอหมอเปิดคลินิกก่อน หมอ10 โมงแล้วครับ ไม่มาอีกเหรอ โอ้โห หมอครับซื้อยาหน่อยครับ
今日はどうしたんだい？
ตอนนี้เรามียา5 ขวดนะครับ แล้วก็ มีปาสเตอร์ย้ายความเหนื่อยล้า2 ชั่วโมงอันหนึ่ง มาดูกันว่า เราจะลงไปถึงชั้นอะไรนะครับวันนี้ ก่อนอื่นเลยชั้นแรกเนี่ยขอแบบ เจอทางลงไวๆเลยได้ไหม เพราะปกติชั้นแรกนี่คือแบบแทบจะเคลียร์ทั้งชั้นเลยกว่าจะเจอทางลงอะ แล้วทางลงมันชอบแอบอยู่ตรงมุมๆนะครับ <laughs> โอ้ย โอ้โหกว่าจะเจอทางลง โอ้โหพี่จะให้ผมเคลียร์ทั้งชั้นแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โหทางลง เอ้ารอบนี้ขุดทีเดียวเจอเลยนะครับ เอาละครับชั้นที่6แล้ว ขอแบบไวๆเลยได้ไหม แทบจะไม่มีพื้นที่แบบที่ว่าตีทีเดียวแล้วไอ้นี่ได้แล้วอะ โอ้เดี๋ยวนะ เอาอะไรก่อนดี เอาปัตเตอร์ก่อนแล้วกัน มา2 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงที่มีค่า เจอละ ชั้น7แล้วชั้น7แล้ว โอ้โห เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือลงไปให้ได้ลึกที่สุดเนี่ย ให้ผมตีอันนี้ก่อนดีกว่า มันช้า3 ทีไง เจอแล้ว ชั้น8แล้วชั้น8เริ่มจะเจอฟอสซิลไดโนเสาร์แล้วนะครับ หมดแล้ว อ่ะไม่เป็นไร กินยาก็ได้ ถ้ากินยาแล้วเรามาตีไอ้ เขียวก่อนนะ มันใช้2พลังงานไง ถ้าชาร์จ3ทีมันใช้3พลังงาน ไม่หรือไม่งั้นเราไปซื้อ ไอ้ปาเตอร์ที่ร้านพูดได้นะ ถ้ามันหมดอ่ะ นี่ชั้นอะไรละชั้น9โอ้ไพลิน อยากได้เพชรอ่ะ โอ้ยมรกตโอ้ยทับทิม หมดแล้วสีเขียว อุ้ยชั้น10เอ้าทะเลสาบ อ๋อชั้น10เป็นทะเลสาบลึกสุดแค่ชั้น10นะครับ ตกปลาได้สินะ โอ้โหตกได้แร่ทองล่ะ <laughs> เอางี้ดีกว่าเอาของไปเก็บก่อนไปเอาเหยื่อมาดีกว่า มาแล้วครับ ไหนมีปลาอะไรดีๆไหม
よし。
อะไรเนี่ยหมัดทะเล เอาตัวใหญ่ๆดิ เงาใหญ่ๆอ่ะ นานจัง อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ งั้นเรามาเคลียร์ชั้นนี้ให้หมดเลย เฮ้ย <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้จะลง ขอเพชรสัก2เม็ดได้ไหมอ่ะ โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอ่ะ โอ้โห หมดทั้งชั้นแล้วนะครับ เราไม่ได้เพชรเลย อ่ะ ไปตกปลาต่อ อุ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ แน่ๆ โอ้โห โอ้ ได้แล้วว่า เคยได้แล้วว่า โอ้โห มาอีกตัวแล้วนะครับ ไง รอบนี้ โอ้ เหมือนเดิมเลยอ่ะ <laughs> เอาตัวใหม่ดิ หรือมันมีแค่1,000เดียวในนี้
よし。
เอาแมงดาทะเล อ่ะ น่าจะ <laughs> ไปอัปเกรดเบ็ดก่อนดีกว่าไหมเนี่ย อุ้ย โอ้โห ทั้งหมาทั้งแมว ทั้งม้าหลับหมดแล้ว ไปนอนในคอกดีกว่า ข้างนอกมันหนาวนะ ถ้าจะฟาร์มหาแร่ ผมว่าน่าจะประมาณที่ชั้น7ชั้น8ชั้น9น่าจะดีที่สุดละ เคลียร์3ชั้น
おやすみ。よしよし。
วันนี้ผมก็ตั้งใจจะไปลงเหมืองอีกรอบนึงครับ แต่ก่อนอื่นขอเคลียร์งานในฟาร์มให้เรียบร้อยก่อน ครับรอบนี้เอาใหม่นะเดี๋ยวเราจะ ลงไปเคลียร์ชั้น7 8 9กัน ในที่สุดเราก็มาถึงชั้น7แล้วนะครับ โหใช้เวลาพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์แบบ ให้หมดเลยนะ ในชั้นนี้ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง ได้เพชรมาเม็ดหนึ่งนะครับ โอ้โหจะล้มจะล้ม กินยากินยา เอาล่ะแล้วชั้นนี้เราก็เคลียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้โหที่อย่างนี้แล้วเจอทางลงง่าย ที่เวลาหาไม่ค่อยจะเจอหรอก ชั้น9แล้วเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ชั้นต่อไปจะเป็นไอ้นี่แล้วนะไอ้ถ้ำ เจอเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวเคลียร์ชั้นนี้เสร็จแล้วไปตกปลาดีกว่า โอ้ได้เยอะอยู่นะไอ้พวกอัญมณีอ่ะ ได้เพชรมาอีกเม็ดนึงละ โอ้ยอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยเหลือครึ่งนึงเราไปตายอีกครึ่งนึง แล้วไม่ได้เตรียมอะไรมากินด้วยสิ โอ้โห อีกนิดนึงไหวไหมเนี่ย โอ้โห อีก2ช่องไม่ไหว ไม่ไหวใช่ไหม อ่ะ ไม่ไหวแล้วก็แวะร้านอาหารนะครับ ซื้ออะไรกินซะหน่อย อ้าวโห ร้านยังไม่เปิด อ่ะ ไม่เป็นไร เรากลับไปกินที่บ้านก็ได้ จะได้เอาเหยื่อด้วยนะ ในตู้เย็นเรามีอะไรกินบ้าง โดรายากิ ขโมย Doraemon กินก่อนไหม เอาของชิซุกะมากินก่อนดีกว่า เพิ่มมาเท่าไหร่ เพิ่มมา9ได้3 6โอ้ยได้อยู่2ช่อง2ช่อง มาถึงแล้วนะครับ โอ้ย หมดพอดีเลย มาดูผลประกอบการกันบ้าง ได้อะไร อ๋อ ได้แร่เหล็กมา30นะ อันนี้พวกนี้ ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ นี่ดีกว่า ได้ทองมา22 แล้วก็ฟอสซิลนิดหน่อย อัมพันได้เพชรมา2เม็ด ฟอสซิลสเตโก แล้วก็อัญมณีพวกทับทิมได้5อันนะ ไพลินได้3 มรกตได้3 ก็โอเคถือว่าได้เยอะอยู่ เดี๋ยวลองเอาเพชรไปขายกันว่าจะได้เท่าไหร่ Doraemon เอาเพชรมาขายล่ะ อ่ะ มาดูกันครับว่าเราจะได้เพชรเม็ดเท่าไหร่ ได้ 8,400 นะ 8,400 4,200 เหรอ โอ้โห ถูกจังอะเพชรอะ นี่เพชรเลยนะ 4,200 เหรอ ก็นั่นแหละครับ เบ็ดเสร็จก็ตกประมาณเม็ดละ 4,000 นะ ถูกมาก สรุปก็คือทำขนมปังขายเหมือนเดิม <laughs> ดีกว่า